รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะในทุกๆครั้งนะคะที่มีเทศกาลสำคัญมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาหรือว่ามีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนารวมไปจนถึงวันสำคัญของประเทศชาติเรื่องราวของรายการส่องธรรมนั้นก็จะนำเสนอกิจกรรมต่างๆที่วัดนั้นๆได้กระทำเช่นเดียวกับในวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปติดตามเรื่องใดมีอะไรที่สำคัญเชิญเลยค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวทำบุญและร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เนื้อทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้าง10เมตรสูง14เมตรวาระแรก5ชิ้นส่วนคือส่วนกระหม่อมส่วนตาซ้ายขวาส่วนปากส่วนไหล่ซ้ายและส่วนไหล่ขวาณ มณฑลพิธีวัดเขากรวดตำบลเกาะพระพลาอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนำโดยพระครูสังฆรักษ์อำนาจโสภณปัญโญเจ้าอาวาสวัดเขากรวดให้การต้อนรับคณะสงฆ์คณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชวชิรานุสิทธิ์เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ได้รับเกียรติจากคุณสมศักดิ์ยิ่งชนเจริญคุณประเสริฐคุณสมศรีดิษรักษ์พร้อมครอบครัวคุณแม่ประกอบอนันตกูลพร้อมครอบครัวและอุบาสิกาสมควรคุณณฐาทิพย์จงประสิทธิ์เป็นประธานอุปถัมภ์ในงานนี้มีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่อันประกอบด้วยบรรดาข้าราชการพ่อค้าประชาชนหลั่งไหลมาร่วมงานกันอย่างล้นหลามกิจกรรมภาคเช้าเริ่มจากพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์จากนั้นเป็นการเปิดกองบุญให้สาธุชนผู้มาร่วมงานได้ร่วมบูชาแผ่นทองการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จากนั้นคณะสายบุญรับประทานอาหารร่วมกันกิจกรรมภาคบ่ายเริ่มจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเสร็จแล้วประธานในพิธีเจ้าภาพอุปถัมภ์และผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรต่อจากนั้นก็มาถึงพิธีที่สำคัญคือพิธีเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เนื้อทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้าง10เมตรสูง14เมตรวาระแรก5ชิ้นส่วนคือส่วนกระหม่อมส่วนตาซ้ายขวาส่วนปากส่วนไหล่ซ้ายและส่วนไหล่ขวาโดยประธานในพิธีทำพิธีหย่อนแผ่นทองลงในช้อนและเทลงเบ้าหล่อพระผู้ร่วมพิธีถือด้ายสายสิญจน์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระเกจิเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตเสร็จแล้วประธานในพิธีพร้อมด้วยพระครูสังฆรักษ์อำนาจโสภณปัญโญ เจ้าอาวาสวัดเขากรวดโปรยข้าวตอกดอกไม้ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่เบ้าหล่อพระ พระเกจิเถราจารย์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอันเสร็จพิธี รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรขอบอกขอบใจใน สถานีส่องธรรมของคุณโยม ที่มาทำรายการให้กับ ในการเททองรอ องค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ การเททององค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นี้ เป็นไปได้ก็ด้วยบารมีของคุณโยมสมศักดิ์ยิ่งชนเจริญ และคณะญาติโยมที่ท่านสายบุญของท่านกัลยาณมิตรของคุณโยม สมศักดิ์ยิ่งชนเจริญนี้ ได้พาญาติโยมและ สายบุญในการหล่อองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เป็นที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งเป็นที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างสูงที่มาสร้างมาทำองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เอาไว้ณสถานลานบุญวัดเขากวด อำเภอเมืองราชบุรีของเรา หน้าตักกว้าง10 เมตรสูงถึง14 เมตรด้วยกันถือว่าเป็นบุญบารมีของคุณโยม ทุกคนทุกท่านที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือรวมพลังรวมดวงใจ รวมดวงจิตและดวงใจมาสร้างมาทำองค์หลวงปู่ทวดเป็นเนื้อทองเหลืองทั้งองค์โยมเป็นองค์ใหญ่จริงๆโยมและให้ญาติโยมทุกคนที่เข้ามากราบมาไหว้ มาสักการะบูชาในองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้ที่ญาติโยมจะต้องเดินทางไกลหรือบารมีจะต้องเดินไปทางไกลแต่ต่อไปนี้จะมีหลวงปู่ทวด ตั้งและประดิษฐานณอารามวัดเขากรวดให้ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนเข้ามากราบมาไหว้สักการะบูชาในอารามวัดเขากรวดตอนนี้ได้หล่อแล้ว5 ชิ้น ส่วนด้วยการส่วนกระหม่อมส่วนดวงตาส่วนปากส่วนไหล่ทั้งสองข้างยังเหลืออีก17 ชิ้นด้วยกันโยม อีก17 ชิ้นด้วยกันนี้ก็รอบารมีของคุณโยมและญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่จะมาร่วมกันมาสร้างมาทำได้ทุกวันทุกเวลาโยมที่วัดเขากรวดของเรานะโยมนะ มาเป็นเจ้าภาพทองแท่งมาร่วมมาสร้างมาทำ ไว้ในอารามวัดเขากรวดมาสร้างมาทำเอาไว้ให้ลูกให้หลานของเราลูกหลานจะได้จดจำบุญบารมีที่ปู่ย่าตาโชติได้ทำมาไว้ สร้างสิ่งดีๆเอาไว้ในอารามวัดเขากรวดของเราโยม ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งและญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้มากมายมากหน้าหลายตาด้วยกันโยมที่จะกล่าวนามถึงทุกคนทุกท่านก็ถือว่าจะกล่าวนามไม่ถึงทุกคนทุกท่านละโยมก็ถือว่าเอาเสียงของอาตมานี้เป็นผู้กล่าวขอบคุณกล่าวอนุโมทนาบุญแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านกันแล้วกัน เป็นที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งที่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มากันทั่วสารทิศ ทุกชีวิตตั้งจิตตั้งใจมา ถวายไว้เป็นพุทธบูชา ในอารามวัดเขากรวดในการหล่อในครั้งนี้โยมเดี๋ยวมีวาระต่อไปจะมีการส่อง ธรรมของ คณะช่อง 5คุณโยมได้จะได้มาสร้างมาทำ ในอารามวัดเขากรวดอีกต่อไปโยมและญาติโยมสาธุชนที่ดูช่องส่องธรรมนะโยมนะก็ติดตามข่าวส่องธรรมของคณะของช่อง 5นี้เป็นสะพานบุญเป็นสายทานศรัทธาในบุญสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโยมถวายไว้เป็นพุทธบูชาร่วมกับทางวัดเขากรวดของเราโยมต่อจากนี้ไปอาตมาก็ขอเจริญพรญาติโยมที่มาร่วมบุญในครั้งนี้ก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาด้วยอำนาจบารมีคุณพระศรีพระรัตนตรัยโดยเฉพาะบารมีพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณบารมีองค์หลวงปู่ทวดผู้มีบารมีอันยิ่งใหญ่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองรักษาลูกๆหลานๆของเราปวงชนชาวไทยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิตชีวิตนี้ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติดีสิ่งที่ควรทำขอบุญกุศลในวันนี้ส่งกระแสพลังบารมีจิตของอาตมาภาพในฐานะอาตมาภาพเป็นประธานสงฆ์ในอารามวัดเขากรวดขอส่งกระแสจิตส่งกระแสบุญนี้ไปยังญาติโยมสาธุชนที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาทั้งที่โอนมาแล้วก็ดี อย่างที่ตั้งจิตตั้งใจมาที่อารามวัดเขากรวดก็ดีที่โอนเข้าบัญชีสมุดบัญชีทางวัดเขากรวดก็ดีขอบุญกุศลบุญบารมีชาตินี้ของหลวงปู่ทวดได้เป็นเกราะป้องกันคุ้มครองดูแลรักษาชีวิตและครอบครัวให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอญาติโยมเดินทางไปทั่วสารทิศขอบารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครองชีวิตให้ปลอดภัยทั่วสารทิศชีวิตมีสุขสดใสมีโชคมีชัยทั้งไปและกลับได้รับทั้งกลับและไปขอให้เฮงเฮงรวยๆทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
ผมยอดชายก้องกังวานครับเป็นตัวแทนของคุณสมศักดิ์ยิ่งชนเจริญ ได้มาร่วมในการหล่อหลวงปู่ทวด ในครั้งนี้หลวงปู่ทวดเนี่ยทำที่ เขาวัดเขากรวดครับตอนวันนี้เป็นการเท5ชิ้น องค์ใหญ่จะเท5ชิ้นคือครั้งแรกเป็นเศียร เป็นหน้าเป็นดวงตาเป็นหัวไหล่ครับ ก็ คุณสมศักดิ์ยิ่งชนเจริญเป็นประธานร่วมสร้างครับ ผมในฐานะตัวแทนก็ขออนุโมทนาบุญกับ สาธารณชนทุกท่านที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้และมันจะมีเครื่องหล่อครั้งต่อๆไป อีกประมาณ3ครั้งถึงจะครบองค์ครับส่วนอาคารที่จะสร้างเนี่ยก็จะสร้างด้านหลังครับเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กมีหลวงปู่ทวด อยู่ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะสูงขึ้นไปอีก2 เมตรเป็นหลวงพ่อโสธรครับ ก็ในโอกาสต่อไปก็อยากจะเชิญ ทุกท่านนะมาร่วมบุญกันครับบุญกุศลที่ได้นี่ก็ขอให้ท่านทุกท่านที่ร่วมเป็น ประธานร่วมจัดสร้างก็มีความสุขความเจริญกระทำการสิ่งใดสำเร็จสมประสงค์ขอให้ทุกท่านมาร่วมกันเพื่อให้งานนี้สำเร็จหลวงปู่ทวดเป็นที่นับถือของบุคคลทั่วไปทั่วประเทศไทยใครมีหลวงปู่ทวดไว้อุบัติภัยจะไม่มีก็ขอกราบขอบพระคุณครับ
หลวงพ่อทวดนี้ท่านเป็นชาวสทิงพระ จังหวัดสงขลา นะฮะที่เรารู้จักกันว่าหลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดแห่งวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี นะครับท่านล่องเรือ มาทางทะเล ที่เรียกว่าเหยียบน้ำทะเลจืดล่องไปเพื่ออะไรครับเพื่อเรียนอักษรสมัยที่กรุงศรีอยุธยา ท่านชื่อสมเด็จเจ้าพระเคาะหรือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์หรือสมเด็จเจ้าพระเคาะ แห่งกรุงศรีอยุธยา ท่านเป็นพระเกจิดัง ผู้ทรงอภิญญาในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งที่ทางวัดเขากรวดโดยหลวงพ่อดำเจ้าวาดเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยคุณสมศักดิ์ ยิ่งชมเจริญและคณะสายบุญมากันทั่วทุกสารทิศ เรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับเมื่อหลวงพ่อทวดหล่อเสร็จแล้ว สมบูรณ์แล้วนะครับคาดว่าจะมีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลมากราบมาไหว้ ทั้งใกล้และไกลนะครับแล้วขอพรสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับวันนี้กับผมพลตรีเกรียงไกรเทศมิตรในนามคณะกรรมการวัด ก็ต้องขออำนวยพรแล้วก็ขอแบ่งบุญให้ท่านทั้งหลายนะครับที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มา ก็ดีนะครับที่ได้มาก็ดีนะครับก็จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พวกเราได้ร่วมกันกระทำในวันนี้ด้วยขอขอบคุณและขอสวัสดีครับ
ทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามเรามาโดยตลอดแล้วก็ให้กำลังใจเราอยู่เสมอค่ะในสัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามที่วัดใดไปร่วมทำบุญกันยังไงต้องติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ